เป็นไงคะวันนี้แบบว่าจะมาชวนแฟนๆดู EP สุดท้ายด้วยกันแล้วความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ อ่ะตัวแทนก็ได้ค่ะ
ครับก่อนอื่นก็ขออภัยพี่ๆทุกคนนะครับ พอดีว่าพวกผมเพิ่งเสร็จ benefit ฮะ ครับผมก็เลยรีบมานี่แหละครับครับผมครับก็วันนี้ก็รู้สึก เอาจริงก็ตื่นเต้นแล้วก็ยินดีมากๆที่แฟนๆก็คือรอมาดู EP 10 พร้อมกับพวกเรา เกิดมาเนี่ยไม่เคยดู EP 10
พร้อมกัน
พร้อมกันในฮอลล์อย่างนี้ แต่ก่อนพวกเราก็จะไปดูกันในโรงอย่างนี้ครับ
ค่ะ ซีก็ตื่นเต้น
ครับตื่นเต้นครับแล้วก็ดีใจไปพร้อมๆกันแอบใจหายครับที่มัน EP สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็แบบเหมือนเราอยู่กันมาตั้งแต่ EP แรกเนาะจนถึง EP 10 มันก็แอบใจโหวงๆนิดนึงครับผมก็แต่ก็ดีใจครับที่แฟนๆมาให้กำลังใจกันล้นหลามเลยครับผม
อ่ะเซฟฟังอะคะลูก
โอ้ก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับ แล้วก็ดีใจที่ทุกคนก็สนับสนุนเรานะครับ จนทำให้เกิดวันนี้ได้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ
อ่ะอย่างเซฟฟังมันจะมีอะไรแบบว่าให้พลิกเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
พี่อีกเหรอครับ
มีไหม
เฮ้ยพลิกอีกเหรอ
คุณพี่ฮะเขาสมหวังกันไป EP 9 คุณพี่อยากให้พลิกเหรอครับ
ถ้าพลิกคือเลิกกันนะ
ครับ
รักกันตอนเดียวเลิกเลยเหรอ
อ่ะ Acare กับพี่เฟิร์สมา
เออ Acare กับเฟิร์ส
ค่ะ
รู้สึกไง
ค่ะ ก็ดีใจค่ะที่จริงๆแล้ว after party ก็มีด้วยเนาะพรุ่งนี้ นอกจาก fan party แล้ว ก็เป็นเพราะว่าจริงๆแล้วกระแสตอบรับดีมากๆ พวกเราก็ดีใจกันมากๆเลยค่ะ ก็ถ้าใครยังไม่มีบัตรของวันพรุ่งนี้ก็สามารถซื้อได้นะคะ
เก่งมากเก่งที่สุด ครับก็ดีใจครับที่ได้มาใช้เวลากับทุกคนตรงนี้แล้วก็แฟนๆที่มาร่วมดูตอนจบด้วยกันครับ ก็วันนี้มีโชว์ให้ทุกคนดูมากมายครับยังไง enjoy ด้วยกันครับ
มีอะไรอยากขอบคุณแฟนๆวันนี้ไหมคะที่เขาแบบกดบัตรมาดูตอนจบพวกเรา อ่ะน้องซีอะไรลูก
ครับก็ขอขอบคุณแฟนๆที่มาจาก หลายหลายที่เลยบินมาหาเราบ้างอะไรบ้างก็ขอบคุณที่แบบ สละเวลามาหาพวกเรา แล้วก็เชื่อว่าโชว์ทั้งวันนี้เป็น fan party และพรุ่งนี้ after party ก็ผมว่าก็จะสนุกสนานกันพอสมควรเลยครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่ง moment แล้วกันในการดูกับแฟนๆได้แบบ 2,500 คนคือเยอะมากๆ ก็เป็นครั้งแรกก็ แอบตื่นเต้นครับว่าจะเป็นยังไง จะแบบเอ้ยเสียงดังกว่าแบบในโรงหนังหรือเปล่า ไม่แน่ไม่แน่ ใช่ครับ
อย่าง fan party วันนี้เราเตรียมอะไรมาเสิร์ฟแฟนๆบ้าง
โอ้พิเศษอยู่แล้วพิเศษอยู่แล้วก็มีหลายอย่างเลยครับ มีหลายอย่างแล้วก็ถ้า full แบบ full จริง ๆ น่าจะเป็นพรุ่งนี้ครับผมเป็น after party วันนี้เป็น fan party เฉยๆใช่ครับ ใครที่ยังไม่มีบัตรพรุ่งนี้นะครับ ก็คือสามารถซื้อบัตรได้นะครับ
ใครมีแล้วก็ซื้ออีกได้นะครับ
ครับผมมีแบบ live streaming ใครที่ไม่สามารถมาดูได้ก็ดูผ่านออนไลน์ได้ครับผม หืม
ซีนหวานๆในซีรีส์จะได้เจอบนเวทีไหมคะ
แบบว่า คือโชว์ก่อนแล้วก็จะได้ไปดูแบบ happy ending ในซีรีส์อะไรเงี้ย
คำถามล่อเป้ามากเลยครับ <laughs> เอาเงี้ยไป
ฮะ
คำถาม
พี่ถามอะไรนะครับ
จะมีซีนหวานๆบนเวทีไหมคะ
ก็เอาให้พี่เป็นเบาหวานได้อะ
เออ เออ
อะไรนะอ๋อเป็นอยู่แล้ว ถ้าเป็นอยู่แล้วอาจจะต้องงดก่อน วันนี้คุณพี่อาจจะต้องงดดูโชว์ก่อนนะครับ หรือไม่อาจจะต้องงดดูซีรีส์ไปด้วยใช่
อ่ะอย่างวันนี้พี่เฟิร์สเตรียมอะไรมาให้แฟนได้เห็นบ้าง
วันนี้เตรียมอะไรมาเหรอครับ
ว่าวันนี้จะร้ายเหมือนในซีรีส์ไหมคะหรือว่าวันนี้จะมาใน
six pack six pack
six pack น่าจะยังนะครับ <laughs> ก็เตรียมความสนุกมาให้ทุกคนเนี่ยนะครับ เพราะว่าอย่างที่ซีบอกเลยว่าวันนี้เราจะมีใน part ของการดูซีรีส์กับแฟนๆใช่ไหมครับ ส่วนพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็น after party ก็จะเป็นเต็มไปด้วยเพลงโชว์ทุกคนก็คือ 2 วันมีโชว์ที่แตกต่างกันครับ จริงๆ ถ้าเป็นไปได้อยากให้ทุกคนมาดูทั้งสองวันเลยครับเพราะว่าการมาดู 2 วันมันก็ได้ความรู้สึกคนละแบบครับ
ซึ่งเอแคร์ก็จะเต้น
เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนเอาทีละอย่างอ่ะพี่เฟิร์สเล่นไลฟ์เป็นไงบ้างติดใจไหมคะ
เล่นไลฟ์ติดใจไหมเหรอครับ ก็นิดนึงนะครับหมายถึงว่ามันเหมือนกับเราได้ explore อะไรใหม่ๆในการแสดงครับแล้วก็ได้ลองไปแตะในจุดที่เราไม่เคยไปถึง จริงๆต้องขอบคุณ partner การแสดงด้วยครับหมอจิมเพราะว่าถ้าเขาไม่ได้ส่งให้เราขนาดนี้เราก็อาจจะไปไม่ถึงจุดที่ต้องไปถึงขนาดนั้นครับจริงๆ การแสดงมันเป็นเรื่องของการรับส่ง ซึ่งณ part นี้ผม respect คุณในฐานะนักแสดงมากๆ
ไม่เรามาครับ
เอแคร์ลูกวันนี้จะมาร่ายเวทมนต์บนเวทีไหมคะ
ค่ะ ก็จริงๆ วันนี้หนูตื่นเต้นเป็นพิเศษ เพราะว่าคือปกติแล้วก็จะมีเพื่อนๆในวงเนาะค่ะ แต่วันนี้รู้สึกเหมือนว่า
ก็นี่ไงมันก็มีต้องหกคน
นี่ไงเพื่อนๆในวงเนี่ย
ก็อาจจะ
เพื่อนๆในวง
วงมีกี่คน วงมีกี่คน
หกคน
แล้วนี่มีกี่คน
หกคนก็ได้
เออ
หนูอาจจะตอนนี้เริ่มเป็นบอยแบนด์แล้วเป็นหัวหน้าบอยแบนด์ใช่
แล้วใครว่าพวกพี่ไม่สวย
อ่ะสวยโอเค เป็น girl group และบอยแบนด์ผิดไปหมดเลยอ่ะ
อ่ะแล้วหนูเต้นไหม
แหละค่ะก็มีเต้นหน่อยๆ นิดๆหน่อยๆ ทุกคนก็เต้นด้วยกันนิดๆหน่อยๆ ใช่ไหมคะ ฝึกซ้อมกันมาอย่างดี
ครับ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 
ใช่ไหมนี่เต้นเก่งกว่าหนูแล้วนะคะ
เล่น playlist ได้หมดเลย
เป็น playlist ได้หมดเลย ทุกคนจำ blocking เก่งกว่าหนูอีกค่ะ
คือแบบครับเรื่องลายเต้นน้องเอแคร์นี่คือแบบ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ว่าอย่างวันเนี้ยพี่เฟิร์สพยายามจะ cover เขาพยายามจะบิด
ให้ได้
เดี๋ยววันนี้ต้องดูว่าเขาจะ cover เหมือนหรือเปล่า
เดี๋ยวลองดูว่ามันจะบิดเกินกำหนดหรือเปล่า
มึงหมายถึงมอไซค์เหรอ
เอออ่ะเซฟฟังด้วยเป็นครั้งแรกด้วยเนาะ
ผมยกล้อเลยวันนี้
จริงปะ
มาขนาดนี้เลยเหรอเพื่อน
มายกล้อแล้ว
ไม่ซ้อนนะ
เอาเพื่อนหนีเลยไม่ซ้อนเลย
เราไปด้วยกัน
พอยกเนี่ยคนข้างหลังมาลงก่อนนะ
เราก็ยกล้อหน้าดิ
เออฮะ
มึงก็หัวทิ่ม
ยกล้อหน้าได้อยู่
ไปว่าวันนี้พิเศษแน่นอนแล้วกันนะครับผม
ยากยากไหม หมายถึงว่าพอได้ซ้อมแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยากครับ โคตรยาก
เลยเขาไม่ยากอีกนิดนึงอ่ะฟังอ่ะค่ะ
มึงต้องมากกว่าโคตรยาก
มากกว่านั้นอีกครับ
ก็ต้องทำการบ้านกันค่อนข้างหนัก
ใช่ครับ
เมื่ออย่างฟังนี่คือเอาจริง นับถือน้องเขามากเลยนะ คือโชว์อะเยอะมากหมายถึงว่าเยอะมากสำหรับครั้งแรก คือตัวผมเองอะผมจำได้ว่าโชว์ครั้งแรกผมอะคือ ตอนนู้นเลยสมัยแค่เพื่อนกับเพื่อน ตอนนั้นผมจำได้ว่าผมโชว์แค่2เพลงอะมือผมยังสั่นเลยอะผมกลับไปซ้อมเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นอะอันนี้คือมากกว่าผมประมาณ 3-4 เท่าอะ
แอบสั่นเหมือนกันเราเล่นเราเล่น
สั่นแล้วถ้าสั่นอะพี่จะไม่แปลกใจเลยเนาะเพราะว่าเก่งมากแล้วก็น้องพยายามมากครับ
ขอบคุณครับ
แล้วได้เห็นกระแสแฟนๆไหมคะแฟนๆเขาแบบโหร่วมลุ้น ตอนจบไปกับพวกคุณในคอมเมนต์เยอะมาก
ก็เยอะครับเพราะเฮียบอกว่าตอนสุดท้ายมันสุดๆ
อ้าว
ตอนสุดท้ายมันสุดๆ
พูดเหมือนไม่ได้เล่นด้วยกัน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ก็บอกว่าตอนสุดท้ายมันสุดๆ ก็เลยแบบแฟนๆเขาก็รอลุ้นกันค่อนข้างเยอะครับผม ก็ดีใจครับดีใจ ก็อยากจะรู้ว่า เงินในกระเป๋าเฮียมันจะหลุดออกไปไหม รอลุ้นกันรอลุ้นกัน
เท่าไหร่เอง2,500คูณ20 50,000
ไม่หลุดหรอก
อ๋อไม่ เพราะผมไปท้าแฟนคลับ บอกว่าถ้า
ซีนสุดท้าย
ซีนสุดท้ายเนี่ย ใครไม่กรี๊ดมาเอา 20
ทั้งหมด 50,000ใช่ป่ะ
ใช่
คือโดยประมาณโดยประมาณ
ฮะ
แต่เชื่อว่ากรีดเชื่อว่ากรีดครับเชื่อว่ากรีด
ยังรับคนกรี๊ดไหมคะ เดี๋ยวจะไปกรี๊ดดีร้อยเงิน อ่ะ
ครับ
ต่อต่อต่อ
อ่ะเป็นที่อ่ะ
อ่ะ
ฮะ
มีอะไรอยากบอกตัวละครไหมแน่นอน
ใช่เหมือนแบบว่าจะทิ้งตัวละครแล้วเข้าสู่บทประพันธ์แล้ว ลาเนาะ
ตัวละคร
มีความผูกพันอะไรกันบ้าง
พี่เฟิร์สก่อนนะ
เพิร์ธเหรอครับ จริง ๆ ยังไม่อยากพูดเยอะเท่าไหร่ครับเพราะว่ากลัวว่าจะเป็นการ spoil ทุกคนใน EP นี้ครับก็ ถ้าอยากจะบอกตัวละครอยากจะบอกการว่าหมอการครับว่าให้ใช้ชีวิตอย่างมีสติครับ
ค่ะ ของทอดาวก็ไม่มีอะไรมากค่ะ น่าจะอยากบอกตัวละครว่าใช้ชีวิตให้สนุกดูทรงน่าจะยังมีความสุขอยู่ และตอนจบก็น่าจะมีความสุขด้วย หวังว่าค่ะ
น่าจะ
ครับก็ ขอส่งตัวละครอินกลับเข้าไปสู่นิยายนะครับ ก็ขอให้เขามีความสุขมากๆ ในทุกๆวัน แล้วก็ ดีใจแทนเขาครับที่มีคนมาคอยดูแลครับผมใช่ อืม ฮะ
ชนะ
<laughs>
ผมขอให้ทัพฟ้าแผลหายไวๆครับ
เออ
ครับ
ยังไม่
โอ้พี่โดนยิงเลยนะ หนักอยู่นะ ขอแผลขอให้หายไวๆอย่างอื่นเดี๋ยวไปรอดู EP 10 ก่อน
ฝากปกป้องให้สู้คนขึ้นครับ อย่ายอม อย่ายอมโดนคนเดียวตลอด
เนี่ย
ตำรวจตำรวจ
ก็ไปโรงพักบ้างครับ ไปทำงานบ้างเถอะเนาะ
ยังไม่เห็นคุณตำรวจในสอนอเลย
เออแบบว่าฝากต้นไปทำงานด้วย เลิกไปโรงพยาบาลก่อน
พ่อไปโรงพยาบาลแล้วเปลี่ยนอาชีพ
เปลี่ยนละเปลี่ยนละ
แฟนเนาะรอดูอ่ะฝากแฟนๆที่แบบดูไลฟ์สดแล้วรอดูหน่อย
ครับผมก็ขอฝากMy Magic Prophecy Lucky in Love Fan Party นะครับในวันนี้ก็เต็มไปที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังมี live streaming ขายอยู่นะครับ แต่วันพรุ่งนี้ยังมีอยู่นะครับMy Magic Prophecy Lucky in Love After Party ครับผมก็จะเป็นโชว์แบบเต็ม ๆ เลยจุกๆ ยังไงก็สามารถหาซื้อบัตรได้แล้วนะครับ ทาง Thai Ticket Major ใครที่ยังไม่ได้ดูซีรีส์นะครับ สามารถไปดูกันได้นะครับ ทางวิวนะครับ ก็จะมีครบทั้งหมดเลย 10 EP ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับฝากกันด้วยครับ
inter fan สักคนหนึ่ง inter fan
So today is the last day of our series, My Magic Prophecy, and this is the day that we are setting celebrate. Yeah, My Magic Prophecy Lucky in Love Fan Party. We also appreciate that for your support, and we hope to see you guys, all of you guys, and we are really appreciate it. Thank you.
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ